สำหรับเดือนกุมภาพันธ์ Lips เราก็ได้ 2 พี่น้อง 2 สาว มาร์กี้ บาเลนเซียกากับมารีน่า บาเลนเซียกา มันคล้องกับช่วงที่เป็นบางกอก Design Week เน้นเรื่องของสไตล์แบบ loft เน้นโครงสร้างที่มีความเป็น structure ต่างๆ ที่ดูกราฟิกขึ้นสำหรับเสื้อผ้าในเซตนี้เราก็ได้หลุยส์วิตตองคอลเลกชันล่าสุด Spring Summer 2020 เขาเพิ่มความ feminine เข้าไปในเรื่องของลวดลายผ้า ลายพิมพ์ material ที่มีความหรูหรา เครื่องประดับที่เป็นดอกกล้วยไม้ ซึ่งก็มาเติมความผู้หญิงเข้าไปในดีไซน์ที่มัน sharp แบบสถาปัตยกรรมอะครับ
พี่มาร์กี้ค่ะ พยายามเตะเท้าให้ยาวๆมาข้างหน้าหน่อยลูก เออดีหน้าตรงกลับมากล้องได้ไหมคะ แค่เหมือนทัดดอกไม้ไว้อะสวยทั้งคู่เลยนะ
ลุคหน้าปกนะครับเราก็ได้แจ็คเก็ตมันเป็นตัว runway piece เราก็ตีโจทย์ว่าขึ้นคู่แบบไหนแล้วจะดูแตกต่างจากปกทั่วไปแค่มาถ่ายคู่กัน เราก็เลยเลือกให้ทั้งสองคนเนี่ยใส่แจ็คเก็ตตัวเดียวกัน มี pin ที่เป็นตัวเดียวกัน ล้อกับความเป็นพี่น้องแฝดคู่ทางทีมของกราฟิก แล้วก็บรรณาธิการก็เลยเลือกแยกออกมาเป็น 2 ปก โดยที่มีความเกี่ยวๆกันอยู่ จะรู้ก็ต่อเมื่อแบบว่าเอาทั้ง 2 ปกมาวางคู่กันก็จะเห็นว่าอ๋อสองคนนี้เขาโพสท่าอยู่ด้วยกัน แต่ว่าถูกแบ่งเป็น 2 ปก ก็อยากให้ทุกคนได้ติดตามกันครับ